สวัสดีครับ ผมมานพินนะครับ กับ Channel feelthai ใน YouTube ก็อยู่ที่ soi แปดสิบแปด นะครับ หัวหินตรงนี้เป็นกลางคืนเป็นแหล่ง ของกินเพียบเลยนะครับ มาที่ซอยแบบซอย แปดสิบแปด นะครับ เห็นป้ายเซเว่นนะครับ ข้ามทางรถไฟมาจะเจอ อันนี้อยู่ที่ร้านอาหารอินเดียนะครับ ก็ก็จะเป็น มีเป็นร้านเป็นหลายสิบร้านนะครับ แล้วก็มีอาหารอินเดียด้วย วันนี้ผมมาแนะนำการสั่งอาหารนะครับ เขาจะมีอาหารชุดที่เรียกว่าทาลีนะครับ ทาลี ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็น ภาษาทางอินเดียใต้นะครับ แต่ตอนหลังก็เอาไปใช้ทั่วไป ก็คืออาหารชุด เรียกว่ามีข้าวหรือมีนานเลือกเอานะครับ แล้ว เขาจะมี นานนี่คือโรตีนะครับ โรตีโอ่ง เขาจะมีเครื่องมาให้อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ จะมีแกงมาให้บ้าง มีอันนั้นมาให้บ้าง มีอันนี้มาให้บ้าง เล็กๆน้อยๆนะครับ รวมกันเป็นอาหารชุดมาเหมือนกับเป็นถาด บางทีเขามาเสิร์ฟเป็นถาดก็มี บางทีก็มาเป็นแบบ ชุด เป็นแบบถ้วยๆๆๆก็มีนะครับ เป็นวิธีการสั่งอาหารอินเดียที่เราไม่ชินว่าเออมันมีอะไรบ้าง อันนี้ทันดูริ อันนั้นติก้ามัสลา อันนี้ วินดาลู ฟังจำยากนะครับ ทาลีนะครับ แล้วทาลีเนี่ยมันจะมีแบ่งว่าเป็น vegetarian กับ non vegetarian นะครับ vegetarian แปลว่ามังสวิรัตินะครับ ก็เป็นแบบกินเจกับไม่กินเจ คนอินเดียกินเจเยอะนะครับ อันนี้ผมก็สั่ง เป็นสั่ง lamb นะครับ lamb ก็ เป็นแพะแกะนะครับ สั่งเนื้อแพะเนื้อแกะนะครับ ก็เป็นแกงแพะแกะมานะครับ เป็นมัสลานะฮะ ก็เดี๋ยวเขาจะมาเสิร์ฟเป็น ชุดนะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ก็เป็นชุดทาลี เป็น non vegetarian นะฮะ ก็คือไม่ได้เป็นเจ แต่ก็มีชุดสำหรับเจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ก็มาแล้วครับ นั่งที่โต๊ะนะครับ ที่ soi แปดสิบแปด ในโต๊ะทานอาหารเขาจะเป็นหินอ่อนนะครับ ผมชอบตรงนี้มาก ก็มี อย่างนิดอย่างหน่อย มีหอมด้วยนะครับ มี อันนี้เป็นนานนะครับ อันนี้เป็นโรตีโอ่งนะครับ นานนะครับ อันนี้เป็นหอมดอง แล้วก็อันนี้เป็นคล้ายๆกับดาก็คือถั่วนะฮะ แล้วก็ มีข้าวนะครับ ข้าวนี้เป็น สังเกตว่าเม็ดเขาจะอ่อนช้อยมาก เม็ดยาวๆอย่างเงี้ย ทางอินเดียทาง เปอร์เซีย อินเดียปากี แล้วก็อิหร่านอะไรแถวนี้เนี่ย เขาก็จะชอบข้าวคล้ายๆอย่างเงี้ย ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไร สังเกตว่าเม็ดเรียวยาวมากนะครับ แล้วก็เขาหุงออกมาร่วนเลย นะฮะ ไม่มีหนึบเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับอะไร เหมือนกับมันฝรั่งอะไรเงี้ยครับ ปรุงรสแล้วก็ อ่า อันนู้นก็จะเป็นอันนี้เป็น อ่าแลมนะครับ ก็เป็นแพะ ก็จะมาอย่างละนิดเลยอย่างละหน่อยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราต้องไปเที่ยวอินเดียหรือไปเที่ยวที่ไหน ที่มีร้านอาหารอินเดียแล้วอยากลองนะครับ ถามเขาว่ามีชุดทาลีไหม ทาลี สะกด T H A L I ทาลี นะฮะ อ่า เขาบอกว่าเป็น ก็บอกเขาด้วยว่า Non vegetarian นะครับเขาก็จะมาเป็นชุด Non vegetarian ก็จะเป็นที่มีเนื้อสัตว์ด้วย แต่ถ้าไม่อยากกินเจก็ vegetarian เนี่ยมีเยอะเพราะคนอินเดียกินเจเยอะมาก นะครับ อันนี้ก็เป็น เนื้อแกะนะครับ ก็ จิ้มกับนานแล้วอร่อยดีครับนะก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งการเดินทางนะครับ ลองอะไรแปลกๆไปเรื่อยนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับชาว backpack ทุกคนนะครับแล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผม สวัสดีครับ
เป็นทุกสำนักงานชอบแพ็ค